ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับชมบรรยากาศแม่น้ำโขงขณะนี้นะครับ ในเขตอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งแดน ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ครับชมบรรยากาศแม่น้ำโขงขณะนี้ตามภาพนะครับ แม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งแดนประเทศเพื่อนบ้านนะครับบริเวณอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายนะครับ ครับชมบรรยากาศแม่น้ำโขงขณะนี้นะครับ ท้องฟ้าโปร่งขึ้นมานะครับ มี สีฟ้ามากขึ้นนะครับ ก้อนเมฆสีขาวเล็กน้อยนะครับ เป็นไปตามธรรมชาตินะครับท่าน
อันนี้ได้สอง